ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ว้าว
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลร่วงรอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงพาลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแต่พัสสุธา ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไป ถึง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โคตรสุดยอดเลยอะสุดยอดสุดยอด
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอปอครับ
โอปออายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบแปดครับ
ฮะ
อายุสิบแปดครับ
โอ้
ยังเป็นเด็กอยู่เลยอะ
เพิ่งกินข้าวมาหิวกันเหรอจ๊ะ
โอปอตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยครับ ที่จังหวัดนครพนมครับ
อ๋อเรียนอยู่นครพนม
ชั้นม หกครับ
แล้วได้เล่น ดนตรีกลางคืนบ้างป่ะครับ
เคยเล่นแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วครับ
อืม
โฟกัสการเรียนมากกว่า
โอเค
ประกวดเคยประกวดไหมคะ
เคยมาประกวด The Voice ปีที่แล้วครับ แต่ว่าโค้ชไม่กด
จริงเหรอ
ปีแล้วร้องเพลงอะไร
วิชามารครับ ของพี่เทอุเทนพรหมินทร์
มันเป็นวิชามาร
อืม
ใช่ครับ
มันเป็นจังหวะจริงๆนะ มันมีมันมันมีเรื่องดวงเรื่องโชค เรื่องความสามารถบางทีไม่รู้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะ
ใช่
แต่ว่าจังหวะเวลาที่แบบเสียงนี้มันมาในที่ที่มันสมควรมา ปีที่แล้วไม่มีใครกด ปีนี้หันสี่เลย
เรื่องของเรื่องคืออย่าหยุดแข่ง แข่งไป
ครับ
แข่งไป เพราะว่าคือเหมือนจะพี่ก็ไม่ใช่เนอะพี่ของแม่ละ
ยาย
ใช่คะ
ยาย
ยาย
อ๋อ อ๋อยายแน่นอนเลยละสิ
ยายแน่นอนเลยสิ
อ๋อ
คืออยากบอกทุกคนว่าที่รักการประกวดรักการร้องเพลง แล้วก็อยากจะเข้ามาอยู่ใน The Voice เนี่ย ต่อให้คุณตกรอบกี่ครั้งต่อให้อะไรจะเกิดขึ้น คุณอย่าหยุดร้อง คุณอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง คุณไม่วันรู้ว่าจังหวะของคุณอยู่ตรงไหน
แล้วก็อีกอย่างพี่ว่าอย่าให้พวกพี่ตัดสิน พวกพี่คือแค่สี่คนในประเทศนี้อ่ะ
อืม
คือคนที่ชอบน้องอาจจะมีอีกเป็นแสนเป็นล้านที่ชอบที่ชื่นชอบ พวกพี่แค่สี่คนเท่านั้นเอง คนที่ไม่ผ่านเวทีนี้ คนที่ขึ้นมาแล้วไม่ได้ชนะไม่ได้ผ่านรอบไลน์หรือว่าอะไร ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่สามารถทำเพลงแล้วคนดูจะชอบได้
ใช่
ไม่เกี่ยวเลย
คนที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องผ่านรายการนี้ก็ได้
ใช่
ค่ะ
แต่นี่มันคือเวทีที่ทุกคนถ้าใครคิดว่าอยากจะมาลองมาพิสูจน์ แล้ววันนี้โอปอลทำสำเร็จนะครับทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่แล้วก็มาอีกทีเป็นปีที่สอง
ผมอยากให้คนฟังผมร้องเพลงมากขึ้น แล้วผมก็มีเพลงที่ผมเขียนขึ้นมา ผมอยากให้คนรู้จักผมมากขึ้น แล้วผมอยากจะปล่อยเพลงออกไป
แต่งเพลงอะไรลูกไหนร้องสิ
ขอกีตาร์ได้ไหมครับ
ครับ
เขิน
เขาเขินเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดหน้าไม่ยิ้ม
ศรัทธาในแววตาคู่นั้น ลึกลงไปในกลางใจฉัน
อายุแค่นี้ทำได้อย่างนี้ได้ไง
พูดคุย
เด็กมันเป็นอย่างนี้แล้วอะปี
Amazing มากนะ
วาจา
ใช่
แววตาของเธอบ่งบอกถึงความจริงใจในหัวมีคำถามมากมายที่ฉันหาคำตอบของมันไม่ได้ และฉันยังไม่เข้าใจ ว่าการที่เธอนั้นเดินจากไป มันเพราะ อะไร บอกฉันทีว่าเธอเดินจากไป เพราะ อะไรช่วยบอก ฉันที ว่าเธอเดินจากไปเพราะ อะไรช่วยบอก ให้รู้ที ว่าเธอเดินจากไปเพราะ อะไรช่วยบอก ให้รู้ที
โอ้ละ
ว่า
ขอบคุณครับ
เอ้ย
ตาย
ไอเสือ
เอาละ
คือ เล่นได้ขนาดนี้แต่งได้ขนาดนี้ร้องเสียงเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้คือ คือโอปอลไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนอกจากโอกาสให้คนได้ยินนะนะ
ใช่
เจ๋งนะเจ๋งเลยอ่ะ
ดีนะ
ขอบคุณครับ
เก่งมากเลยอยู่ม หก เล่นได้ขนาดนี้โอ้โห
และสับแสงอะไรที่อยู่ในเพลงมันไม่เหมือนเด็กม หก เลย
คุณชอบศิลปิน ใครอ่ะ
พี่เวลนพรุตครับ
อ่า พี่เวิร์นี่อยู่ทีมใครนะครับ
ทีมผม
เอาแล้ว ปุ่มบล็อกกูก็หมดแล้ว
ใช่ใช่เข้าใจเลยเข้าใจเลยแต่ World World จะมีความดำดิ่งลึกแต่คุณจะ คุณจะมีน้ำเสียงที่แบบมันมันมันมีความหวังคืออีกแบบหนึ่งเป็นอีกสีสันแบบ แต่ว่า ลีลาการแต่งเนื้อร้องทำนองสุดขีดเลยโอ้
ขอบคุณครับ
สุดยอด
ได้เวลาเลือกแล้วค่ะ
เลือกพี่โจครับ
ว้าย นี่ไง